วัสดีครับผม นี่มาดูหัวฉีดดีแม็ก9ขอแก้ไข62นะ62นะครับ สภาพให้ดูปอก ไปตอกทุบปอกก็นะขนาดนี้เอาอะไรทุบวะ เสียปอกเนี่ยแต่ปอกมันใช้ไม่ได้แล้วปอกมันบางต้องเปลี่ยนนะครับปลายก็ รั่วนะครับ ครับ ทุบปอก นะครับทุบปอกเลย แต่ปอกมันบางหมดแล้วนะ ใช้ไม่ได้แล้ว ปอกมันก็บางแต่รอยทุบมานี่ทุบปอกเลย นะครับเป็นปลาย947มา ปลายมันรั่ว ครับแล้วมันก็จะมีจุดรั่วอีกจุดหนึ่งที่มันเป็นอาการหนัก มันเป็นสองสูบที่รั่วเยอะ ตรงนี้จุดหนึ่ง นะครับ แล้วก็นี่จุดหนึ่ง นะครับ นี่สูบไหน สูบสองอ่ะ สูบสองกับสี่นะครับสูบสองกับสี่ ปลายเล็กกว่านี้ รั่ว โอเค นะครับตอนนี้ก็ซ่อมได้อยู่ ดูน้ำมันดังอยู่ตรงนี้ โอเคจบข่าวช่างเต่าบางปะกงครับผมเดี๋ยวแก้ไขให้